ปีอแฮปปี้แฮปปี Happy. Happy, ้ค่ะหนาวสถึงซื้อบูไงสวัสดีค่ะ guys m โอ้เมื่อคืนฝนตกนะคะไม่ใช่เมื่อคืนค่ะเมื่อเช้านี้ฝนตกโห oh, ดูน้ําสิว้าวย่า never happened before oh. ปกติฝนไม่ตกขนาดนี้นะคะย่า So, I think you guys might want to see that. Yeah. Guys, you should go see that. Uh huh. Now, sometimes I'm crazy. show, show, Yeah, definitely. Yeah. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. I'm Oh my goodness. I can see it. I know. It's reflecting. There's, uh, there's two cards. มาดูติ๊งเจ้าเนาะไม่ชอบเหรอ <c oughs> เหมือนบ้านยายป่ะเหมือน <Okay. S 2> บ้านยายป่ะคนตกเหมือนบ้านยายเลยเกระโดดข้ามไหมคะอึ้บไป Mom well, I wish I had boots then I can just walk right through เดี๋ยวไปดูบูธป่ะขึ้นรถค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันเสาร์นะคะเดี๋ยวจะพาน้องสมใจไปซื้อไปดูบูธค่ะนะ What Kitty. ตื่นเต้นอะไรลูกตื่นเต้นใหญ่เลย <I would. S 2> อ,อ้จะเล่นน้ำค่ะไปซื้อบุดจะจมได้ยังไงลูกตลกอ,อีกแล้ว วันนี้ลมแรงมีแมฆด้วยฝนตกไปสวยงามเอามาข่ามาแล้วมู่จีบังับบูทวันนียวันจอเซซส์อดีปะแข่ะลองไม่มีบูที่นุ่เยอะ สรุป <This> ได้คุณ,ได,คณได้คุณนี้ค่ะแฮปปี้ปะแฮปปี้แฮปปี้ค่ะได้รองเท้าบูทมาละค่าหน้าหนาวมี <Me now. S 2> <laughs> หนาวหนาวสถึงซื้อบูทไงแม่เห <Mama. S 2> <laughs> remember um, last night I just fell asleep when that song just came on. Mm -hmm. My favorite song. What you going to do? I'm do a booty. I'm going to do a booty. Do you like that? Gold. Tell me about Gold. ว๊อวิปว๊ิวิปว๊อปวิปว๊อวิปว๊อวิบว๊บไม่อุ้ยเสือตกน้ำเลยออานการแบบนี้ต้องไปหาช็อกโกแลตเย็นโนช็อกโกแลตร้อนร้อนร้อน p e p p ปป m i n ม p e p p e r m i n เ c h ร c o l a t e Cheese s ค a b เป a p e p น์ e พปเปอ i want ์มิ t แลตร e พอมินต์มันเหม e บ r ต์แต็ I จั o ง d r อ h ตอนนี้เราก็อยู่ที่สตาร์บัคสนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อช็อกโกแลตร้อนกันค่ะรสเปเปอร์มิน different blends here Christmas! <laughs> Christmas! <laughs> yeah <laughs> Is that the pink one or pink one? I want the the light brown one. The light brown one with the chocolate tipped on top?

ต้มีช็อกโกแลตฮอทช็อกโกแลตมาเฉพาะ <chocolate. S 1> หน้าหนาวเท่านั้นแ <laughs> <laughs> ต่คนคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ hmm. ให้พวกเราด้วยนะคะ mm hmm. เป็นกันบังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกลับบ๊ายบายกันค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพระอาทิตย์จ้ามากค่ะตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแตส่งตามันี่ไปดอีกันอีกอันอีกอนีกันอีดอีกอันอีกันีกออีกออีกอีกันกนีนีกอันอีนปิกอันนอีกอันอนีนัี I'm gonna, I'm gonna buy you a cart so you can push it around that <laughs> complex. Daddy, what? Typhoon! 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 I That's made out of paper. I didn't get it. <laughs> Bye. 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 Please subscribe to the video. Cooking cat.